กะเพราหมูเล่นไฟ
เน้นๆนะคะ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านที่ตลาดนัดท่าเรือนะคะ เป็นคลองถมนะคะท่านผู้ชมอำเภอท่าเรือนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ร้านที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นร้านผัดกะเพรานะคะท่านผู้ชม ขายดีมากนะคะ มีมากกว่า 11 สาขานะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะอยู่ข้างหลังเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะผัดใหม่ๆร้อนๆนะคะ มีมากกว่า 11 สาขานะคะ นี่เลย ร้านกระเพราหมูเล่นไฟนะ ราคา 25 บาทนะคะท่านผู้ชม มีแบบรับทำข้าวกล่องด้วยนะคะ เป็นห่อๆแบบนี้นะคะ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่เปิดร้านประมาณช่วงกี่โมงคะพี่
2 โมงพร้อมขายครับ
บ่ายสองเหรอ
ใช่
โอเค
สองโมงก็จะหมดอยู่ที่ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ทุ่มหนึ่งหมดแล้วท่านผู้ชม
วันละประมาณ500ห่อถึง600ห่อ
วันละ600ห่อ โอ้ ไม่ธรรมดาค่ะ อยู่นี่กี่วันนะคะพี่2 วันเลยเนาะ
ใช่ครับ วันพฤหัสแล้วก็วันจันทร์
แล้วก็มีพฤหัสอีก1 วัน เป็นกะเพรา
กะเพราพริกแห้ง
พริกแห้งนะคะ อยู่นี่2 วันนะคะ เราก็จะมีอีกที่หนึ่งนี่ตรงไหนนะคะพี่โต้รุ่ง
มีร้านประจำอยู่ที่โต้รุ่งท่าเรือครับแล้วก็มีตลาดวัดหมอแล้วก็
บ้านหมอ บ้านหมอนี่วันอะไรคะ
มีอังคารวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ครับ
อ๋ออังคารเสาร์อาทิตย์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ แล้วก็อีก9ร้านกระจายอยู่ในสระบุรี
เป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นของพี่
แฟรนไชส์
อ๋อ เป็นแฟรนไชส์ที่รับของพี่ไป พี่เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ใกล้ที่ไหนกินที่นั่นได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ราคาเดียวกันหมด
ก็คือป้ายร้านจะสไตล์นี้เหรอคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ขายเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ใส่ตุ๊กๆนะคะ ใกล้ไกลที่ไหนก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะท่านผู้ชม
ไกลที่ไหนกินได้เลยครับรสชาติเดียวกันครับ
กินได้เลยค่ะ
เป็นน้ำสูตรสำเร็จครับ
จ้ะ เราก็จะมีรับทำข้าวกล่องแล้วก็มีแฟรนไชส์นะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะพี่
หน้าร้านครับ
หน้าร้านนะแต่พ่อค้าบอกจำเบอร์ตัวเองไม่ได้แล้วล่ะ
จำเบอร์ไม่ได้ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
แล้วก็หรือติดต่อที่เพจได้เลยครับ
อ๋อมีเพจด้วยนะพี่
ใช่ครับมีเพจกระเพราหมูเล่นไฟครับ
กะเพราหมูเล่นไฟนะจ๊ะ
แล้วก็มีทุกเพจตั้งแต่1 ถึง 11
โอ้ อันนี้พี่ขายมานานแล้วหรือยังคะพี่
อันนี้ทำเป็นรูปแบบร้านแบบนี้ก็ประมาณ2 ปีครับ
2 ปี2 ปีนี่11สาขาเหรอคะ
11ตั้งแต่ปีแรกครับแล้วก็
โอ
ปี้ที่2แล้วก็ทำของ
สุดยอดค่ะท่านผู้ชม หมูราคาลงหรือยังคะพี่
ยังครับแต่ว่าก็ยังขายราคาเดิมเน้นปริมาณ
โอเค
แต่ก็ลงมานิดหน่อยแล้วนะ
จ้ะ <laughs> ลงมานิดหน่อยแล้วเนาะ
กะเพราหมูเล่นไฟ
ค่ะ อันนี้แบบดูดควันอย่างดีนะพี่เนาะไม่ต้องกลัวจงกลัวจามกลัวไอเลยนะพี่
ใช่ครับ ใช่ ถ้ามีกล่องอยู่ที่ไหนก็ขายได้
ค่ะ600ห่อต่อวันไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชม
ทำได้แค่นี้ไม่ทัน
ค่ะทำได้แค่นี้นะคะ แล้วค่ะท่านผู้ชม ร้อนๆเลย อันนี้ค่ะ ใช้เป็นข้าวอะไรนะคะพี่
เป็นข้าว
ผสม
ใช่ครับ สองให้ผสมของมะลิ
หอมมะลิค่ะ
อะไรดีจ้ากะเพราหมูกะเพราไก่หมูกระเทียมจ้า ร้อนมาก
สั่งได้เลยจ้า ถ้าใครสนใจแฟรนไชส์นะคะท่านผู้ชมก็สามารถ โทรสอบถามได้นะคะ ในที่เบอร์ 098 นะคะ 429 1391 นะคะท่านผู้ชม
หมูกระเทียมห่อหนึ่ง
นี่ค่ะ สอบถามได้
อะไรดีจ้าหมูกระเทียมกะเพราไก่กะเพราหมูจ้ากะเพรากี่ห่อจ๊ะ
มีหมูกระเทียมด้วยนะคะท่านผู้ชม
25ค่ะ กระเทียม5ห่อเนาะ แป๊บนึงนะคะ
โอ้
ห่อละ25ค่ะ
อิ่มจุกๆในราคา 25 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่เลย เน้นๆนะคะ สวยงามค่ะ
เหลืออีก6 โลเหรอ มี6กระทะ
ผัดไม่ทันแล้วท่านผู้ชม กระเพราหมูเล่นไฟนะคะท่านผู้ชมเป็นเพจนะคะ ก็กดเข้าไปติดตามกันได้นะคะ เป็นโลโก้แบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นโลโก้ช่อง ผัดครั้งละครึ่งโลโลนึง
กิโล
โลนึง
เป็นหมูคุณภาพเกรดเอ
จ้ะ
ครับแล้วเป็นกะเพราพริกแห้ง
ค่ะ วันนึงกี่โลนะพี่เอาหมูมา
วันหนึ่งก็จะเป็นหมูสับก็ประมาณ40
40
40แล้วจะมีไก่มีอะไรที่นี่นะครับ
จ้ะ
40ถ้าเป็นร้านหลักก็จะอยู่ที่100 กิโล
ตรงไหนอะพี่
มี ที่โต๊ะริมท่าเรือ
เป็นพี่ขายเองเหรอคะ
ไม่ใช่ครับมีเป็นทีมงาน
ร้าน อ๋อเป็นทีมงาน
ใช่ปกติร้านนี้ก็เป็นทีมงานครับ
จ้ะ
ใช่
แต่วันนี้มาลงมือเอง <laughs> โอเคค่ะ
ใช่ครับวันนี้มา สาขาอื่นจะมี2 เตา
ผัดสองเตาเลยนะคะ
2 ถึง 3 เตาเพราะว่าไม่ทัน
ค่ะ จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวพอคนมาก็ไม่ทันแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าหมดพอดี อาจจะกลับก่อนทุ่มพอดี
โอ้ นี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะคะ พื้นเพเป็นคนอยุธยานะคะพี่
ครับผม
เป็นคนอยู่บ้านอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอยู่สระบุรีผมเป็นเขตติดต่อครับ
อ๋อ
ตอนนี้แฟรนไชส์อยู่ที่ 35,000 บาท
35,000 บาทก็คือได
ใช่ ได้อุปกรณ์ครบชุดเลย
้อุปกรณ์ครบชุดนะคะท่านผู้ชม
ไปแต่ตัวเลย
จ้ะ
แล้วก็สอนผัดจนกว่าจะเป็น
โอ้สุดยอดค่ะ จ้ะเข้ามาติดต่อกันได้นะคะท่านผู้ชม
ถ้าทำเลดีก็ 10 วันก็คืนทุนครับ
จ้ะ
ถ้าทำเลดีนะครับ
ทำเลดี10วันคืนเงินนะพี่
อยู่ที่ทำเลด้วย ใช่
นะคะ
รสชาติไม่ต้องห่วงครับ
จ้ะ แซ่บแน่นอน
ใช่แน่นอน
ตลาดโต้รุ่งนี่ขายวันไหนบ้างคะพี่
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยนะ
ทุกวันเลย
โอเคค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ไปตลาดบ้านหมอ
บ้านหมอ บ้านหมอ3 วัน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ฝากร้าน กะเพราหมูไฟทั้ง11สาขานะครับ
จ้า
มีอยู่ที่ตัวเมืองที่คิงกล่องรถไฟ แล้วก็ละแวกตัวเมืองแล้วก็มีอยู่ที่หมู่บ้านศรีทวา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหนูอยู่ในเมืองหนูยังไม่เห็นนะพี่
ยังไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่าไม่มีการทำไม่ได้ยิงแอดโฆษณาแล้ว
ใช่อ่ะ อ๋อ
ใช่ไม่รู้จากไหนก็เลยว่า
ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านกะเพราหมูเล่นไฟราคา 25 บาทนะคะท่านผู้ชมตอนนี้มีทั้งหมด 11 สาขานะคะก็สามารถมาได้นะคะสาขานี้จะอยู่ที่ตลาดนัดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เปิดร้านบ่าย 2 โมงนะคะท่านผู้ชมถึงประมาณทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ